สวัสดีชาวมีนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 11 มิถุนายน คุณได้คิงถือดาบกลับหัวส่วนเขาได้ 8 คทา วันนี้เราอาจจะหงุดหงิดง่ายนะคะ หรือว่าอาจจะขี้น้อยใจนะต้องระวังค่ะ ถ้าเป็นเรื่องความรักอะเนาะ ถ้าเป็นเรื่องงานก็เหมือนกัน ถ้ามีอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจค่ะ ต้องควบคุมอารมณ์ให้ดี เพราะว่ามันมีผลต่อการตัดสินใจนะคะ แฟนคุณได้ 8 คทา วันนี้อาจจะงานเยอะนะคะ เข้ามาพร้อมๆกันรัวๆเลย เขาก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณมีไพ่ Deception แล้วก็ Let Go หน้าไพ่แบบนี้เมย์มองว่าถ้าคู่ไหนที่มีปัญหากันก่อนหน้านี้อ่ะมันอาจจะเป็นแค่เรื่องที่เข้าใจผิดนะคะ หรือว่าอาจจะมีฝ่ายหนึ่งตั้งใจที่จะปิดบังนะคะ แต่ว่าเมื่อมาสารภาพมาเคลียร์กันเนี่ย มีโอกาสที่จะให้อภัยกันได้ ดังนั้นถ้าใครที่มีปัญหาอยากให้พูดคุยกันในวันนี้นะคะ มันจะเคลียร์กันได้ แล้วก็ถ้าใครที่เคยปิดบังคนรักก็ให้บอกความจริงเข้าไปนะคะเพราะว่ามีพลังงาน Let Go หมายถึงการให้อภัยนะคะ ดังนั้นก็ควรจะบอกวันนี้สำหรับคนโสดสนิทนะคะ คุณไม่พร้อมที่จะมีความสัมพันธ์เพราะว่าคุณมีปัญหาส่วนตัวอยู่ แต่ก็มีคนพยายามจะเข้ามานะคะ อาจจะเข้ามามากกว่า1คนด้วย เหมือนกับอาจจะมีการส่งข้อความมาหาอะไรแบบนี้นะคะ